สวัสดีครับ วันนี้ลุงอยู่วังน้ำเขียว อากาศหนาวมาก อุณหภูมิ สิบแปด องศา ตื่นมาหมอก หมอกเต็มเลย มีหมอก กำลังทำ breakfast ให้ลูกๆกินนะครับ จริงๆคือ french fries เหลือจากเมื่อคืน ก็เลยคิดว่า ทำอาหารเช้าแล้ว เอามาทำ hash brown ได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็คือเอา french fries มา สับครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเราก็จะมาลองบี้ๆให้มันเป็นแบนๆแล้วเราเดี๋ยวลองจีบนกระทะดู นี่คืออันนี้คืออันที่สับแล้ว เมื่อกี้นี้สับสับแล้ว อันนี้ก็จะ ทำให้มันบี้ๆบ้างแบน เละละ เดี๋ยวจะลงกระทะดูครับ ไม่รู้จะออกมาเป็นไง เดี๋ยวใส่เกลือครับ แล้วก็พริกไทย ดูเหมือนจะใช้ได้นะ เดี๋ยวถ้าคิดว่าพลิกสักทีหนึ่งจะโอเค ต้องลองดู หน้าตาก็ใกล้เคียงนะ แฮชบราวน์ พอได้อยู่ อ่า ตอนนี้เราได้สองอย่างแล้ว เราได้ bacon กับ hash brown ต่อไปก็จะเป็น scrambled egg scrambled egg นี้เมื่อกี้ไม่ได้ให้ดูตอนทำเลย ตีไข่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลงกระทะเลย โอเค วิธีทำ scrambled egg ก็จะต้องเปิดไฟ ค่อนข้างอ่อนนะครับ อย่าให้ร้อนมาก ตั้งกระทะแค่พออุ่นแล้วเดี๋ยวก็ ก็ลง แล้วก็ใช้วิธีคน คน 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 แล้วก็คน ใส่ไข่ลงไปแล้วรอดูว่า ตรงขอบขอบเนี่ยมันเริ่มมีการจับหรือยัง คือเตา induction จะทำงานยากนิดนึงเพราะมันร้อนเร็วมาก เนี่ย รู้สึกจะร้อนเกินไปแล้วด้วย หรี่ทันที รีบคน ใจเย็นๆ แล้วคนไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรุนแรงมาก ให้ไข่มันมีโอกาสได้โดนความร้อนเริ่มจับเป็น layer ทุกทีจะต้องใช้ เนยครับ วันนี้ไม่ได้เอาเนยมา ก็เลย ใช้น้ำมันที่เหลืออยู่ในกระทะ ติดกระทะอยู่นิดหน่อยจากการทอดเบคอนกับ french fries นี่แหละ ทำต่อ ถ้ามีเนยจะหอมกว่านี้เยอะเลย อันนี้อาจจะหน้าตาไม่ค่อยสวย มันจะมีสีอะไรเข้มๆหมดมันบ้าง ใส่เกลือหน่อยนึง เริ่มเซ็ตตัว เตา induction มันจะ ร้อนตรงกลางมากกว่า การเซตตัวไปเซตตรงกลางซะเยอะ ต้อง เกลี่ยหน่อย เหลวไว้ตรงกลาง ก็ใกล้นะครับ ถูอันที่มันเป็น ดูมันยังเหลวๆเป็นน้ำๆเลยนะต้องเอาให้ โอเค อย่างนี้ก็ถือว่า เซ็ตตัวดีแล้ว อืม เดี๋ยวไปใส่จาน เสร็จแล้วนะ bacon hash browns แล้วก็ scrambled egg เดี๋ยวรอลูกๆมาปิ้งขนมปังแล้วก็กินได้เลย Breakfast ของลุง scrambled egg bacon ขนมปังปิ้ง